ยี่สิบแค่นี้เหรอ
เออแต่ตลาดแม่โลสิบบาทถามมิโกะ
ที่ร้านที่ร้านโลละสิบบาท
มิโกะ
ไม่เราเรา
ไม่ยันซื้อไม่ได้
ฟักทองก็โลละสิบ
ไม่เรารับมาสิบสามแล้วนะพี่
ไม่แบบว่าคล้ายๆว่าเหมือนว่าชาวนา
ไม่เราซื้อของปากคลองตลาดไปงี้เนี่ยเพราะว่า
เราซื้อน้อยไงพี่ซื้อสิบโล
เพชรบุรีเขามาเป็นเข่งเข่งร้อยยี่สิบ
ใช่ใช่
แม่แม่เอามาเป็นตันยังแพงเลยนะมิกระเทียมกระสอบเท่าไหร่แม่
โล เพียงสอบสามร้อยกว่า
พี่แล้วมันหนักด้วยนะ
สามแล้วก็ เนี่ย
มันหนักด้วยนะ
แล้วค่ารถไปกลับเหนื่อยอีกโอ้โห
หนูคิดตรงนี้แหละว่ามันหนักด้วยทำไมคนไม่เห็นใจนะว่า
อืม
ถ้าสิบยี่สิบ
คิดจะมี
แดดแดด
จะมีแม่จะมีช่วงที่กระหล่ำโลเท่าไหร่แม่สิบบาทห้าบาทใช่ปะโลละห้าบาทใช่ปะกระหล่ำแบบยังสวยโลละห้าบาทอ่ะมึงไม่สงสารนะวะเกษตรกรใช่ปะล่ะแต่แกแกเข้าใจปะล่ะซื้อขายปริมาณมากแต่แต่มันก็ราคาถูกใช่ไหม แม่งฝอย
เวลามันตายก็ยอมรับว่ามันตายเวลาเป็นก็ให้ชาวไร่ก็มั่งไปเถอะใช่ปะ
เนาะ
เออเนี่ยสามสิบเก้าบาทถูกปะล่ะอันนี้กิจกรรม Mom and Me
ใช่ไหมเวลาตายชาวไร่เขาก็ตัด
คนรวยนี่มันจะไม่ให้คนจนเกิดเลย
อย่าลืมนะ ไปกดไลค์ไปกดไลค์ไปกดไลค์ที่คาร์มาร์กถ่ายรูปคู่กับแม่และสินค้าของคาร์มาร์ก
ใช่
แต่เยอะมากที่ตลาดนะคน
โพสต์รูปที่ถ่าย ที่หน้า เฟซบุ๊กของคาร์มาร์ก
รวยรวยนะโอ้โหเดินทั่วตลาดไม่ได้อะไรสัก
โชว์โพสต์ของกูให้พนักงานดูเออเดี๋ยวกูไปถ่ายกับแม่ก่อน
เดี๋ยวมาจะ